だけど俺様には俺様が大嫌いな。Silence がそう言ってた。
โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Arknights นะครับสำหรับเกม Arknights ต้องบอกว่าห่างหายไปค่อนข้างนานเลยนะสำหรับวันนี้นะครับผมก็พลาดไม่ได้ เพราะว่าตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่ผมรอมาตั้งแต่เกมเปิดก็ว่าได้นะ มันอัปเดตเข้าเกมมาแล้วครับ ก็ไม่รอช้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวละครที่เข้ามาใหม่ในรอบนี้กันเลยดีกว่า นี่เลยครับสำหรับรอบนี้นะครับตัวละครที่เข้าใหม่มีถึง สาม ตัวครับ ตัวละคร หก ดาวมี สอง ตัวนะ แล้วก็ตัวละคร ห้า ดาว หนึ่ง ตัวครับ ซึ่งตัวละคร หก ดาว หนึ่ง ใน สอง เนี่ยมันเป็นตัวละคร limited นะครับ ก็คือน้องเนียนสาย Defender นะครับ คือถ้าใครเปิดไม่ได้ตัวนี้นี่บอกเลยครับว่าไม่รู้ว่าจะวนมาอีกทีเมื่อไหร่นะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็คืออาร์คครับ เป็นตัวละครสายสนับสนุนเพื่อนนะ ซึ่งตัวละครที่ผมอยากได้นะครับ ก็ไม่ใช่น้องเนียนนะ คือผมอะอยากได้ตัวนี้ครับอาร์คหกดาวที่ไม่ใช่ limited เนี่ยแหละ ก็เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้ผมจะได้ไหมนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางเกมเขาก็มีแจก Head Hunt สิบ ครั้งมาถึง สอง ใบนะครับ และผมก็มีเพชรแดง สองหมื่นห้าพัน กว่าเพชร ก็น่าจะเปิดได้ประมาณ หก รอบนะ ซึ่ง หก รอบเนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้การันตี หก ดาวมาสักตัวแหละ ก็ก่อนที่จะไปเปิดกาชานะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของตัวใหม่คร่าวๆกันหน่อยดีกว่าสำหรับน้องเนียนนะครับ skill แรกนะครับจะสามารถเพิ่ม defense แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีของเธอได้ครับ นอกจากนั้นจะปรับเปลี่ยนการโจมตีปกติของเธอให้เป็นการโจมตีแบบ Art Attack ด้วยนะครับ ต่อมา skill ที่ สอง ครับ Copper Seal ท่านี้นะครับ น้องจะหยุดโจมตีแล้วก็จะเพิ่ม defense ตัวเองถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมกับเพิ่มความสามารถในการบล็อกอีกหนึ่งนะครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ ถ้าเกิดศัตรูตีมาเนี่ย จะสามารถสะท้อน damage กลับไปหาผู้โจมตี โดย damage ที่สะท้อนเนี่ยจะคิดจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีของน้องเนียนนะครับ พร้อมกับ silence พวกมันเป็นระยะเวลา สาม วิด้วยครับ ส่วนท่าสุดท้าย Iron Defense ครับ ท่านี้จะสามารถเพิ่มพลังโจมตีของตัวเธอเอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ และจะเพิ่มพลัง defense ของ Operator รอบๆตัวเธอนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พร้อมกับอัตราบล็อกที่เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งด้วย เท่านั้นยังไม่พอยังได้รับ Status Resistance ด้วยนะครับสำหรับ Status Resistance เนี่ยคือมันจะลดระยะเวลาการติด stun Cold แล้วก็ Freeze ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับสำหรับท่าสุดท้ายนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นท่าที่ค่อนข้างใช้เฉพาะนิดนึงนะครับ แล้วก็trait ของน้องเนียนะครับ คือเธอจะสามารถบล็อกศัตรูได้ สาม unit ครับ ส่วน talent เนี่ยมีถึง สอง talent ครับ talent แรกก็คือ เธอจะสามารถเพิ่ม Max เอช พี ของ Operator Defender ถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ เมื่อเธออยู่ใน squad ส่วน talent ที่ สอง เนี่ย เมื่อเราปล่อยเธอลงมาในสนามนะครับ เธอจะได้รับ shield เป็นจำนวน สาม ครับสำหรับ shield ตรงนี้เนี่ยทำอะไรได้นะครับ คือแต่ละ shield จะสามารถบล็อก damage ได้ หนึ่ง ครั้งนะครับ พูดง่ายๆก็คือเธอสามารถบล็อกได้ สาม ครั้งเลย เพียงแค่เธอลงมานะครับสำหรับ skill ของเธอก็จะประมาณนี้นะ ต่อมาเรามาดูตัวที่ สอง ครับอักนะครับ ตัวที่ผมอยากได้เลยตัวนี้จะเป็น range support ดี พี เอส ครับ ซึ่งอักเนี่ยความสามารถแรกก็จะธรรมดานะ จะสามารถเพิ่ม Attack Speed ให้กับตัวเองได้ครับ ต่อมาท่าที่สองนะครับ อักจะทำการยิงเพื่อนที่อยู่ในเลนโดยเขาจะเล็งเป้าหมายที่อยู่หน้าเขาก่อนนะครับ และหลังจากนั้นนะครับก็จะทำการเพิ่ม Max เอช พี และ Defense ให้กับตัวเขาเองพร้อมกับ unit ที่เขายิงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาท่าทุเรียนนะสำหรับท่านี้เนี่ยอักเขาจะยิงเพื่อนในเลนอีกเช่นกันครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยจะไม่ได้ buff เพิ่ม Defense กับ เอช พี แล้ว คราวนี้จะเป็น buff เพิ่ม Attack กับ Attack Speed แล้วครับ ส่วน trait ของอักนะครับคือเขาจะเสีย เอช พี Over Time นะครับ โอ้โห อันนี้เอาจริงคือไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยว่ะต้องหาตัวละครมาคอยฮิวเขาด้วยนะครับ ส่วน talent ของอักนะครับ ทุกๆการโจมตีเขานะครับ จะ random เกิดเอฟเฟกต์หนึ่งอย่างครับ อย่างแรกเลยก็คือเพิ่มเลือดตัวเองได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างที่สองคือการโจมตีเนี่ยจะแรงขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อย่างที่สามคือทำให้ศัตรูติด bind นะครับ เป็นระยะเวลา หนึ่งจุดสี่ วิ และสุดท้ายทำให้ศัตรูติด stun เป็นระยะเวลา หนึ่ง วิครับ อันนี้เนี่ยก็ถือว่าดีนะ แต่ว่าต้องใช้ดวงระดับหนึ่งครับ ส่วน talent ที่สองนะครับอักเนี่ยจะสามารถเพิ่มผลของการ healing ให้กับตัวเองได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ตัวละครนี้นะครับ เป็นตัวที่ผมอยากได้เลย คือตั้งแต่เปิดเซิร์ฟมาแล้วผมเห็น skill นะครับ คืออยากจะลองมาเล่น skill ทุเรียนอันนี้นะ skill ที่สองครับ ที่สามารถ buff เพื่อน แล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยได้พลังโจมตีพร้อมกับ Attack Speed เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลนะครับ สำหรับอัตราการออกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อย ถ้าเราเปิดได้ หก ดาวเนี่ย โอกาสได้ตัวใหม่จะสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเราไม่เกลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ย มันก็จะแบ่งเป็นตัวละ สามสิบห้า นะครับ เนียนกับอาร์คแล้วก็ตัวละคร ห้า ดาวเนี่ย ถ้าเกิดเราเปิดได้นะครับ จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้ตัวละครใหม่นะครับ ฮังนะครับ อันนี้ผมอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่แน่ใจ ส่วนโอกาสออก หก ดาวจะอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ห้า ดาว แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สี่ ดาว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาม ดาว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ตู้นี้ก็จะเหมือนทุกตู้นะ คือ สิบ โลแรกเนี่ย จะการันตี ห้า ดาว หนึ่ง ตัวครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมาเปิดทีละใบก่อนละกัน จนกว่า ห้า ดาวจะออกนะครับ ถ้า ห้า ดาวออกปุ๊บ ผมก็จะไปเปิดทีละ สิบ ใบเลยครับ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เรามาเปิดกันเลยดีกว่าสาม สอง หนึ่ง ไปครับ กระเป๋าใบนี้ไม่ได้เห็นหน้ากันนานนะครับ โอ้โห ตอบแทนด้วยสีเกลือนะครับ ใบแรก
行動予備隊エーシックスの。
Poppukar นะครับ ต่อเลยใบที่สอง เรามีอยู่ห้าใบครับ ตั๋วทีละใบ ห้าดาวมาที หกดาวเลยก็ได้ ฮึบ อันนี้สี่ดาวครับ สีเงินนะ มันก็ไม่เงินนะ มันฟ้าฟ้าม่วง
どうも、ヘイズだよ。
ๆน้องเฮสนะครับ
好きなものは。
มา ใบที่สาม หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย โอ้โห
お客様。
มิดไนท์ครับ ใบที่สี่ จะครึ่งทางแล้วนะ ออกมาทีห้าดาวขึ้น เฮ้ย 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 อือหือ ไม่ใช่ครับ ยังสี่ดาวอยู่นะ
バーミル、ハンター。
โอ้น้องเวอร์เมลนะครับ
俺。
ตัวนี้นี่ <laughs> ผมมีคลิปหนึ่งเปิดได้น้องเยอะมาก ตั๋วฟรีใบสุดท้ายครับ มา โอเค
えっと、
เมลันต้านะครับ
うん、め。
ก็ เออเหลือทีละหกร้อยนะ เดี๋ยวผมเปิดทีละใบไปแล้วกัน เพราะเหลืออีกห้าโลนะครับ มา เราต้องเอาให้คุ้มค่าที่สุดนะ สีทองมาที โอเค ไม่ใช่
うーん。んどうしたの？
กราเวลนะครับ
顔をそんなに赤くして。
เหลือกี่แล้วเหลืออีกสี่โลครับ มา มาทีมาทีเราจะเก็บเปิดสิบทีได้สี่ครั้งนะครับ ไม่ใช่
はじめまして、
โอ้น้อง Perfumer โอ้โห
ドクター君。
เต็มไปนานแล้วครับ มา เหลือ สองหมื่นสี่พัน พอดีแล้วเนี่ย ต้องใบนี้แหละ ใบนี้แหละห้าดาวแน่นอน เฮ้ย
えっと、うん、
เมลันตา
め。
โอเค อันนี้ เอาไงดี เหลืออีกสองทีครับ เดี๋ยวผม เอาไงดีอะไป ผมแลกตั๋วมาสองใบแล้วกันอันนี้ มีแต้มอยู่นะครับ นี่แลกมาหนึ่งใบ แล้วก็ นี่อีกใบครับ โอเค พอดีนะ ก็ต่อเลยครับ สรุป ครบสิบใบพอดีนะ <laughs> การันตีพอดีแน่เลยวะโอเค
お客様。
ใบสุดท้ายครับ ใบนี้ห้าดาวขึ้นแน่นอนนะ อันนี้ไม่พลาดครับ มา โอเค ใบนี้แหละ เผลอๆอาจจะได้หกก็ได้ครับ สาม สอง หนึ่ง ไป ห้าดาว ตัวใหม่ไหม ตัวใหม่ก็ยังดีนะ
君がリー先生の言ってたドクターだな。はじめまして。俺はウンって言うんだ。得意分野は警護と機械の修理。お出かけにボディーガードが欲しい時や、テレビや冷蔵庫が壊れた時は、ぜひ俺を呼んでほしいな。
โอเค เดี๋ยวมันชื่ออะไรฮุ้งเหรอ ฮุ้งนะครับ ถ้าเกิดผมได้ยินไม่ผิด มันมันบอกว่ามันชื่อฮุ้งหรือเปล่าวะ <laughs> โอเค โอเคครับ ตอนนี้เราก็เปิดการันตีหมดไปแล้วนะ ใช้ไปเต็มโควต้าสิบทีพอดีครับ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดเฮดฮันแบบสิบใบกันต่อนะครับ สาม สอง หนึ่ง มา เอาจริงตัวที่ผมอยากได้นะ คือไม่ใช่ limited นะ มาที ใช่ไหม อื้อ โอเค อันนี้ไฟไม่แรงพอครับ มา มีห้าดาวนะ มีกี่ใบ โอเค ใบเดียวครับ แต่สี่ดาวเยอะมาก
はじめまして、ドクター君、私は
แต่รอบนี้มันไม่มีสี่ดาวใหม่นะครับ
パフューマーの。
มันมีแค่ห้าดาวกับหกดาว
お客様、
เดี๋ยว
私に最高の笑顔を見せてくれませんか。
นี่คือมาแค่พวก Perfumer Midnight อะไรพวกนี้ด้วยเนี่ย
この
今日からお世話になります。
โอเค ตัวใหม่นะครับสตีวอร์ด
術師のスチュワードです。
ห้าดาว
オリビア・サイレンス、
โอเค ไซเลนครับ
元ウィン生命医科学研究所のオリジニウム研究者。
เก่งอยู่นะไซเลน
この世からすべてのオリパシ。
ผมใช้เป็นตัวถือว่าเป็นตัวหลักๆอยู่เลยครับ
医師見習いのハイビスカスです。
ไฮบิสคัส
みんなからはハイビスって呼ばれてます。今日からドクターとロドス。
お客様、
โหดู
私に最高の笑顔を見せてくれませんか。
นี่ผมเปิดตอนเที่ยงอะเนี่ย Midnight มารัวๆ
はじめまして、
โอเค
ドクター君。私は
เอ้ยวนอยู่สองตัว
パフューマーの。
Perfumer กับ Midnight
あの、
โอ้เจสสิก้าครับ
ドクターってあなたのことでしょうか。
ไม่ได้เจอนานนะน้องเจสสิก้า
はじめまして。わすみません。
วิกหน้า
ドクターの執務室はこちらでよろしかったでしょうか。ドクターはいらっしゃいま、え？
น่าจะใกล้หมด โอเค เจสสิก้าครับ
ドクターってあなたのことでしょうか。はじめまして。
เรียบร้อยครับ รอบแรกผมก็ได้ไซเลนมาตัวหนึ่งนะห้าดาว โอเค ถือว่ายังมีสีทองมานะครับ ก็ต่อกันเลยครับ รอบที่สอง มา คือถ้าเปิดได้หกดาวหนึ่งทีผมหยุดเลยนะ ผมไม่เปิดเพิ่มนะครับ เก็บไว้นะ เผื่ออนาคตมาเปิดใหม่นะครับ มาทีเอ้ย โอเค อันนี้เกลือครับ โอ้โห ไม่มีตัวให้ลุ้นด้วย ข้ามเลยนะครับ อันนี้ขอข้ามนะ เรียบร้อยครับ เฮ้ย ตัวนี้ อ๋อ มันมารอบที่แล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเข้าเนื้อแล้วครับ ที่เขาแจกมาก็หมดไปแล้วนะ มา สาม สอง หนึ่ง go อันนี้ก็เท่ากับว่าโลที่สี่สิบนะครับ ตัวที่สี่สิบใช่ไหม ขอแรงๆ โอ้โห ไฟแม่งยังไม่ขึ้นเลยเปิดมาขนาดนี้ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้มัน โอ้ อัน อัน อันนี้แหละครับ ใบนี้แหละที่เรารอนะ สาม สอง หนึ่งแล้ว ลูดไปเลย สาม สอง หนึ่ง ไป กี่ใบ สองใบก็ได้ โอ้โห ใบที่สองครับ ใบเดียวนะ มีใบเดียว สีทองไม่มีด้วยรู้สึก
グムっていうの。
กัมมี่ครับ
君がドクターだね。ロドスのみんなと一緒に
เอาจริงไอ้ข้างล่างนี่มันอ่านว่าอะไรเนี่ย
グムたちを助けてくれたこと、本
ผมสงสัยไม่นานนะ
当に感謝してるよ。グムに特別な力はないけど、できることは精一杯やってドクターの力になるよ。
โอเค ผมขอทำใจก่อนนะ ขอเถอะเป็นตัวใหม่ตัวอะไรก็ได้ แต่ให้ดีขอเป็นอักแล้วกัน สาม สอง หนึ่ง มา อัก
誰か
โอเค
本社のスタッフからここでいい暮らしができるって聞いたんだけどさ、寝食はただ遊びも充実してるって。ん？関係者以外立ち入り禁止？なこと言うなよ。少しは私の顔を立ててくれよ。
โอเคครับ ได้น้องเนียนมานะครับ โอ้โห อาร์คของผมไม่ได้นะ เฮ้ยเปิดต่อดีไหมเนี่ย
こんにちは。
คาร์ดิแกน
私初めてこんな大きな移動施設に来たんで、
ดีเฟนเดอร์มารัวๆเลยครับ
ちょっと興奮気味です。私は温室探偵のメイと申すのだ。
เฮ้ย ตัวนี้ ตัวใหม่ว่ะอันนี้คือผมไม่ได้เข้ามานานนะครับ
捜査に協力してもらうのだ。
เกมนี้ต้องบอกว่าผมไม่ได้เข้ามาพักใหญ่
え、場所が違う？
เฮ้ย ได้ตัวใหม่น้องเมย์ด้วย
そんなはずないのだ。あのペンギンがここにいるという証拠を掴んでいるのだ。
เฮ้ย ได้น้องเมย์ด้วยนะครับ น่ารักมากเลยอะ เพิ่งเคยเห็นนะ
はじめまして、上官ロンメン消防署所属のショーです。
ชอบ
どうぞよろしくお願いします。
พูดแบบไม่หายใจครับ
こ、こんにちは。
น้องเกร
僕は Greyy と言います。電気。
あれれ？
คัวร่า
ここはどこ？
我が名は白雪。
ชิรายุกิ น่าจะหมดแล้วนะผมว่า
姫の命により、Ch'en 殿の補佐に参上。
ยังเหลืออีกว่ะ
医師見習いのアンセルです。外科のアシスタントを担当します。
โอเคแอนเซล น้องกระต่ายครับ
よろしくお願いいたします。医師見習いのアンセルです。外科のアシスタントを担当します。
โอเค มาเราก็ skip เลยแล้วกัน
よろしくお願い。
โอเค เรียบร้อยครับ น้องเนียนเกตโต เย้ เอาจริงผมควรดีใจนะ คือได้ตัวใหม่มานะครับ ถือว่าโอเค แถมเป็นตัวละคร limited ด้วยครับ ส่วนสำหรับ Arknights ผมน่าจะต้องปล่อยวางมั้งเนี่ย เอาจริงๆ ก็สำหรับรอบนี้เดี๋ยวผมน่าจะเอาไว้เท่านี้แล้วกันครับ เพราะว่าเกมนี้เวลาเราเปิดได้ตัวละครหกดาวมานะครับ ถ้าใครที่ยังไม่รู้เนี่ย คือมันจะ reset rate ออกนะ คือทุกครั้งที่เราเปิดไม่ได้หกดาวเนี่ย มันจะทำให้เรามีโอกาสออกหกดาวง่ายขึ้นเรื่อยๆครับ จนกว่าจะหกดาวออกมานะ พอออกปุ๊บ ไอ้โอกาสที่เพิ่มมาตรงนั้นเนี่ย มันจะ reset เป็นศูนย์ใหม่ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมไม่ขอเปิดเพิ่มแล้วแล้วกันนะ ก็สุดท้ายนะครับ เดี๋ยวผมขอเซตเปลี่ยนเป็นน้องเนียนหน่อยแล้วกัน ก็เดี๋ยวไปฟังเสียงพร้อมๆกันเลยครับ มา
あー、暇だ。街ぶらもいいな。よし、決めた。出かけんぞ。
おい、さっさと靴を履き替えんだよ。もちろん私と一緒に行くんだ。それ以外にあるか？
โอเค เรียบร้อยนะครับ เอาจริงเสียงน้องเนียนก็น่ารักใช้ได้อยู่นะ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกัน ก็ถ้ามีโอกาสหน้านะครับ เดี๋ยวเราน่าจะได้เจอกันอีกแหละเกม Arknights สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อยากจะเป็นกำลังใจให้ผมก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ